สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Most Best Car Auto อีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมารีวิวนะครับ Honda City 1.5V นะครับผม ไฟหน้า Minor Change แล้วนะครับผมเป็นปี 2015 จดปี 2016 นะครับ ตัวนี้จะเปิดราคามาเพียงแค่ 399,000 บาทนะครับ จากปกติราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 419,000 บาทครับผม เดี๋ยวเราจะไปรับชมภายนอกภายในกันได้เลยนะครับ ครับผมเราจะมาชมภายนอกกันก่อนเลยนะครับผมเริ่มจากไฟหน้านะครับผมจะเป็นไฟหน้า Minor Change แล้วนะครับผมตัวใหม่นะครับ สวยๆนะครับผมดูหรูหราเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมครับผม ตัวล้อนะครับผมล้อจะเป็นล้อ ce28 นะครับผมคันนี้ ขอบ 15 นะครับผม ยางจะเป็นเบอร์ 195 195 50 นะครับผม R15 นะครับผมยางตัวนี้จะเป็นปี 21 นะครับ พร้อมใช้งานเลยดอกเต็มๆ แน่น ๆ ครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่เปิดประตูนะครับผมรองรับ smart key ด้วยนะครับผมเบาะภายในจะเป็นสีเบจนะครับผมด้านในนะครับ สีเบจด้านในนะครับผมจะเป็นเบาะกำมะหยี่ครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ระบบเกียร์ออโต้เลย ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับ แอร์ปรับ 5 ทิศทางนะครับผม ตัวเล่นเครื่องเสียงนะครับ วิทยุนะครับ เชื่อมบลูทูธได้นะครับคันนี้ กระจกข้างปรับระบบไฟฟ้า ตัว Econ Mode นะครับผมประหยัดพลังงานครับ และจะเป็นตัวกันสะบัดนะครับ คันนี้พิเศษสุดๆเลยครับผมตัวนี้อยากจะ present มากเลยครับ คันนี้ขับไปเพียงแค่ 89,000 โลนะครับ แล้วก็จะเป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้า 4 บาน เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันได้เลยนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับสายซิ่งนะครับผมคันนี้ เบาะเกลี้ยงๆเลยครับผม ดูด้านหลังกันได้เลย ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม เก็บของได้แน่นๆเลยครับผม กว้างมากๆ ดูด้านซ้ายด้านขวานะครับ มาพร้อมกับยางอะไหล่ครบนะครับ และตัวเครื่องมือครับผม เครื่องมือไข แม่แรง ไปดูด้านซ้ายกันเลยครับ เบาะสีเบจสวยๆนะครับ ภายในห้องโดยสารจะประมาณนี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับคันนี้นะครับผม Honda City 1.5 V ปี 2015 จดปี 2016 นะครับ สายซิ่งไม่ควรพลาดเลยครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรอบคันกันนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากรับชมรีวิวภายนอกภายใน Honda City 1.5V คันนี้ไปนะครับผม ปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นอื่นสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ทางเพจ Facebook หลักชื่อ Most Auto Best Car นะครับผม หรือจะเป็น channel ทางช่อง YouTube โดยตรงนะครับผมชื่อ Most Best Car ซื้อรถยนต์มือสองรับเทิร์นนะครับผม หรือว่าโทรเบอร์ 0984902739 นะครับผมสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ